สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีคุณสิริวัลแล้วก็ เอฟ ซี รายการทุกท่านครับ
ค่ะวันนี้ต้องบอกว่าอาจารย์เองนี่ไม่มีที่ไหนถ้าไม่อยากรู้เรื่องจีนแล้วไม่เชิญอาจารย์ไปดูเหมือนว่าตรงนั้นจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเรียนถามอาจารย์จากหัวข้อที่เราตั้งว่ากลไกต่างๆที่จีนเจอหรือแม้กระทั่งล่าสุดค่ะ Shangri-La Dialogue ที่เพิ่งจบไปประเทศสิงคโปร์เนาะ สิบถึงสิบสอง
ครับ
มิถุนายน ตอนนี้ชื่อของรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐดังมากเพราะว่าเพิ่งมาประเทศไทยเมื่อวานแต่ตรงนั้นเราจะยังไม่วิเคราะห์นะคะเพราะเรารู้ว่าเราสองคนไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในในเรื่องของกลาโหมนะแต่เราเห็นมิติหนึ่งที่ชัดเจนมากที่รัฐมนตรีกลาโหมจีนกับสหรัฐเจอหน้ากันและคุยกันเพราะล่าสุดก็มีการทำสัญญาจะซื้อขายชิ้นส่วนของอาวุธเรือดำน้ำหรือเรือเรือรบก็ตามเนี่ยจากสหรัฐที่จะขายให้ไต้หวัน มันสะท้อนกลับไปในอดีตที่สหรัฐเองเคยเป็นคนประกาศว่าจะรักจีนเดียวเกิดอะไรขึ้นในมิติแบบนี้อาจารย์อยากจะวิเคราะห์บอกอะไรเราสักนิดก่อนจะมาคุยเรื่องของสิ่งแวดล้อมกับจีนค่ะอาจารย์
ครับ ผมคิดว่า เวทีที่สิงคโปร์ Shangri-La Dialogue ครั้งนี้เนี่ย ก็เป็นเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่สะท้อนว่า ต้องบอกว่าสหรัฐและก็ชาติพันธมิตรเนี่ย นะครับยังคงพยายามจะ ผลักดัน นะประเด็น หรือสร้างความขัดแย้งนะในภูมิภาคให้เกิดขึ้น นะผมเนี่ยกังวลใจคือเราเห็นประเทศเพื่อนบ้านเราในอาเซียนอย่างสิงคโปร์นะครับกลายเป็น ประเทศที่ถูกหยิบยกหรือถูกเลือกนะให้มาเป็น พื้นที่หรือเป็นสถานที่นะครับในการที่จะเชิญรัฐมนตรีต่างประเทศหรือผู้ที่ กำกับดูแลภาคการการเมืองการทหาร นะของหลายๆประเทศมาพูดคุยกันแต่เวทีของ Shangri-La Dialogue เนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างจากเวทีทั่วๆไปนะ ทั่วๆไปเตรียมสคริปต์มาพูดจากันนะครับก็อาจจะเอาอกเอาใจกันแต่เวทีนี้เนี่ยเหมือนกับจะมีการ วางพล็อตและก็เตรียม กันมาค่อนข้างดี ผมอ่านกระแสข่าวติดตามมาในช่วงสักต้องบอกว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมา เราเห็นสหรัฐนะเตรียมเรื่องเหล่านี้ค่อนข้างชัดเจน เราเห็นผู้นำอย่างโจไบเดน นะครับหยิบยกเอาประเด็นไต้หวันขึ้นมาพูดโปรยก่อนประมาณสัก เจ็ดวันแปดวันก่อนที่จะมีการ ประชุม Shangri-La Dialogue นะครับแล้วพอท่าน ลอยออสตินนะครับท่านรัฐมนตรีกลาโหมของของสหรัฐนะมาพอวันเสาร์ก็ว่าง่ายจริงๆแล้วตั้งแต่วันศุกร์ก็เริ่มให้สัมภาษณ์นะ พูดถึงประเด็นไต้หวันอยู่บ้างนะครับโปรยเพื่อจะดึงเข้าไปนะสู่เวทีการการประชุมในวันเสาร์ที่ท่านพูด นะครับท่านก็ไปแตะประเด็นที่บางทีในมุมมองผมเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะ วันหนึ่งสหรัฐ บอกว่ายึดในเรื่องของหลักกฎหมายระหว่างประเทศนะครับตัวเองก็อยู่ในองค์การสหประชาชาตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยอมรับในเรื่องนโยบายจีนเดียวไปก่อนหน้านั้นแล้ว นะครับ ผ่านไปสามวันห้าวันก็จะจะเปลี่ยนแล้วก็หยิบยกนะเรื่องประเด็นไต้หวัน นะขึ้นมาขึ้นมาเป็นประเด็นในการในการหารือหรือแม้กระทั่งที่ผมกังวลใจคือการที่
ค่ะ
รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐเนี่ย พยายามที่จะ ต้องบอกว่าผลักดันหรือพูดไม่รู้ว่าจะกดดันจีนหรือว่าประเทศต่างๆในภูมิภาคแถบนี้หรือเปล่า
ค่ะ
ว่าการปฏิบัติการนะอาจจะเหมือนกับการ ซ้อมรบร่วมรบผสมอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ในภูมิภาคแถบนี้กลายเป็น top priority นะผมอ่านแล้วผมก็
อืมช่วงนี้คึกคักมาก
ผมอ่านแล้วผมก็งงว่าเอ๊ะ
ค่ะ
สหรัฐเอ่ออยู่ดีๆทำไมถึงอยากจะมาหยิบยกเอาภูมิภาคนี้เป็นภูมิภาคของการซ้อมรบร่วมรบผสมถ้าคุณอยากจะป้องกันประเทศคุณก็ไปซ้อมรบแถวประเทศเพื่อนบ้านนะในแถบนั้นนะทำไมมาชวนประเทศแถบนี้นะออสเตรเลียเอ่ยญี่ปุ่นเอ่ยแม้กระทั่งอินเดีย
ค่ะ
นะเพราะว่าเวทีเนี่ยมันกลายเป็นว่าตอนนี้ไม่ใช่แปซิฟิกอย่างเดียวนะ
ค่ะ
เขาพยายามขยายมาเป็นอินโดแปซิฟิกเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ อือฮึ
แถมยังไปเอาประเทศเพื่อนบ้านเราอีกประเทศหนึ่งคืออินโดนีเซีย
ค่ะ
นะครับเข้ามาอยู่ใน list ด้วย ว่า
ค่ะ
ปฏิบัติการร่วมในครั้งหน้าเนี่ยจะมีประเทศเหล่านี้มาร่วมกัน นะรวมทั้งอาจจะมีแคนาดามีต่างๆซึ่งเป็นพันธมิตรเดิมหรือว่าอังกฤษอะไรเงี้ยแต่ลักษณะแบบนี้ สะท้อนสองอย่างสะท้อนอันแรกคือเอ่อเขาเลือกประเทศหลักๆนะที่เป็นพันธมิตรแล้วก็พยายามสร้างจุดขายนะหรือบอกกับโลกว่าเฮ้ยกลุ่มเนี้ยนะคือกลุ่มที่รักอิสระหรือเราจะเห็นนะในบางเวทีก็จะอ้างเรื่องความเป็นประชาธิปไตยหรืออะไรก็ตาม
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันมันโลกมันไม่ได้ต้องการนะการความขัดแย้ง นะครับแถมบางประเทศในนั้นไม่ว่าจะเป็นอินเดียก็ดีไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียก็ดีเนี่ยเขาก็วางท่าทีที่เป็นกลางต่อเรื่องเหล่านี้ เราทราบดีนะครับว่าอินโดนีเซียเนี่ยก็ช่วงหลังก็ใกล้ชิดกับจีนหรือแม้กระทั่งเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัสเซีย ทำนองเดียวกันก็เกิดขึ้นกับอินเดีย เพราะฉะนั้นพอเราไปดู ท่าทีของรัฐมนตรีต่างประเทศ นะครับหรือว่าจุดยืนของอินเดียกรณีนี้อย่างกรณีแรกก็อาจจะเป็นของอินโดนีเซียเราเห็นได้ว่าเขาวางตัวเป็นกลาง นะเขาไม่ได้ ตอบรับ ว่าเขาจะเข้าร่วมปฏิบัติการนะยุทธร่วมยุทธผสม นะอย่างที่สหรัฐกล่าวอ้างอันนี้ก็เลยทำให้พอวันรุ่งขึ้น นะท่านรัฐมนตรี กลาโหมนะครับของของจีนนะครับท่านท่านท่านเว่ยเฟิงเหอนะท่านก็ ออกมาพูดเลยบอกเฮ้ยสหรัฐทำไมคุณยังพยายามจะมาบูลลี่นะเอาเอาศัพท์วัยรุ่นบ้านเรานะมาบูลลี่ คนในคือคุณบินมาจากข้ามน้ำข้ามทะเลมาคุณมาบูลลี่คนประเทศในภูมิภาคแถบนี้ นะครับอันที่สองคือคุณเริ่มไม่พอคุณยังต้องการ
ค่ะ
hijack นะบางประเทศเขาไม่ได้เอ่ยแต่เราดูโทนลักษณะท่าทีนะแล้วแล้วก็เห็นภาพว่าประเทศอย่างอินโดนีเซียหรือว่าอินเดียอย่างเงี้ยก็จะถูก hijack ว่าไปเป็นพวกของสหรัฐเพราะว่า
อืม
รัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐพูดก่อน นะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นท่าทีที่สะท้อนว่าผมว่า สหรัฐยังมีจุดยืนในเรื่องเหล่านี้ที่อาจจะดูย้อนแย้ง นะครับใน ในหลายกรอบ นะครับแต่ว่าเวทีแชงกรีลาไดอะล็อกมันเป็นเวทีที่เหมือนกับ ค่อนข้าง สร้างสร้างสีสันนะถ้าเราไม่คิดอะไรมากนะฟังแล้วผ่านมาก็ผ่านไป แต่ถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ น่าเป็นห่วงนะสำหรับภูมิภาคแถบนี้เพราะว่าสหรัฐชัดเจนเลยบอกว่าเอาถ้า ตัวนะไต้หวันอยากจะประกาศอิสรภาพ นะคุณมีพี่ใหญ่มาช่วยดูแล จีนก็ประกาศชัดเจนว่าจะถ้าถ้าผมแปลเป็นไทยให้มันเห็นภาพว่า เขาจะสู้จนเลือดหยดสุดท้ายว่าง่ายๆนะครับจะทุ่มสรรพกำลังที่มีอยู่เพื่อปกป้องไต้หวันเพราะสำหรับจีนแล้วเขามองว่าไต้หวันคือส่วนหนึ่งของเขา นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะปล่อยให้ ไต้หวันนะครับถูกประเทศอื่นมาแทรกแซงแล้วก็ แยกตัวออกไปเนี่ยเป็นสิ่งที่จีนนะยอมรับไม่ได้ นะอันนี้ก็ก็ผมคิดว่าเป็นท่าทีที่ ที่ทั้งสองฝ่ายนะครับมีการปะทะกันทางมุมมองความคิด นะครับมีคนชอบถามผมอันนี้คุณสิริวัลว่าเอ๊ะ จีนจะบุกไต้หวัน นะหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คือในสภาวะปกติถ้าไม่มีอะไรเนี่ย สำหรับผมแล้วเนี่ย โอกาสที่จีนจะบุกไต้หวันไม่มีเลยเพราะจีนประกาศชัดเจน
ค่ะ
นะครับว่าไต้หวันเนี่ยคือคือคือส่วนหนึ่งของประเทศจีน นะครับแล้วคนไต้หวันก็เป็นว่าง่ายเป็นพี่น้องของคนจีน
ค่ะ
เพราะการที่จีนอยู่ดีๆจะลุกขึ้นไปแล้วก็ไปบุกยึดไต้หวันเอามาเป็นส่วนหนึ่งของของของเขาในอย่างอย่างชัดเจนนะครับยึดอำนาจการปกครองอย่างชัดเจนเนี่ยเป็นสิ่งที่จีนไม่กระทำอย่างเด็ดขาด
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ หากว่าเงื่อนไขว่าเช่นไต้หวันประกาศอิสรภาพนะหรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอันนั้นก็เป็นทางเลือกท้ายที่สุด นะที่จีนอยากจะทำเพราะฉะนั้น ข้อกังวลใจของผมเนี่ยในสภาพในสภาวะปกติแบบนี้เนี่ยจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกับที่คุณสิริวัลโปรยตอนต้นกรณีของรัสเซียยูเครนเนี่ยบางคนก็จะโยงมาว่าโอ้ รัสเซียเข้าไปบุกยูเครนงั้นต่อไปเนี่ยจีนก็อาจจะมาบุกไต้หวันอะไรเงี้ยผมว่าสภาพการและเงื่อนไขแตกต่างกันมากครับ
ตรงนี้น่าสนใจนะคะเพราะล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนถือเป็นรัสเซียเดย์หรือวันหยุดวันชาติรัสเซีย ก็มีการเฉลิมฉลองมีการอะไรนะเชิญธงชาติขึ้นสู่เสาที่ภูมิภาคดอนบาสด้วย ซึ่งภูมิภาคดอนบาสเนี่ยโลโลฮันนูโทษทีเดี๋ยวพูดชื่อผิดเอาเป็นว่าภูมิภาคดอนบาสแล้วกันชื่อมันจะสลับไปสลับมาก็มีการเชิญธงชาติซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ว่านั่นคือพื้นที่ของรัสเซียด้วยมีการเฉลิมฉลองด้วยมิติแบบนี้ถูกสะท้อนอย่างที่ดร.ไพจิตรท่านพูดจริงๆว่าพูดกันเยอะมากว่าเอ๊ะอย่าไปสนใจแค่ยูเครนรัสเซียนะประเทศไทยเนี่ยต้องสนใจเอ่อ เมียนมาด้วยไต้หวันด้วยช่องแคบไต้หวันนี่ก็เป็นสิ่งที่รออยู่ดูเหมือนแชงกรีล่าไดอะล็อกจะมาตอกย้ำบางมุมแล้ววันนี้ก็ในประเทศไทยก็มีความท้าทายพอสมควรเพราะว่านายกรัฐมนตรีของเราเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยควบสองหมวกสองใบเพราะฉะนั้นแรงสะเทือนในไทยแน่นอนเราคงต้องรอดูว่า สิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วการมีสัมพันธภาพมีมิตรภาพกับประเทศต่างๆเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะไม่ใช่แค่ผู้นำองค์กรหรือกระทั่งตัวเราตอนนี้เราเจอความท้าทายในทุกระดับจริงๆดร.ไพจิตรคะพอเราไล่มาถึงตรงนี้ที่ดร.ไพจิตรให้ความรู้ให้มุมมองกับเรา จีนเองก็ถูกพูดมาตลอดว่าเฮ้ยสีจิ้นผิงท่านยังไม่ทำอะไรหรอกรอให้เรียกว่าต่ออายุเดือนพฤศจิกายนสิบเอ็ดปีนี้ก่อน เราน่าจะเห็นอะไรต่อในมิติแบบนี้ที่ในอีกมุมหนึ่งก็ได้ยินว่าสหรัฐหรือเยเลนเองเนี่ยบอกว่าเตรียมจะยกเลิกกำแพงภาษีของทรัมป์ที่ทำเอาไว้ซึ่งในเดือนกรกฎาคมก็จะหมดแล้ว
ครับ
สภาพการค้าจะต้องเปลี่ยนไปไม่งั้นคนสหรัฐต้องซื้อของแพงเพราะคนสหรัฐเนี่ย ซื้อของจากประเทศจีนเพื่อใช้บริโภคไม่น้อยเลยมิติแบบนี้ดร.ไพจิตรอยากบอกอะไรพวกเรา
ครับ ผมย้อนไปประเด็นเมื่อสักครู่นี้นิดหนึ่งกรณีไต้หวันนะ ผมคิดว่า จีนใช้ถ้อยคำที่น่าสนใจคือการผนวกรวมเอาไต้หวันเข้ามากับสู่แผ่นดินแม่อย่างสงบอย่างสันติสุข คือจะไม่ใช้กำลังทหารเพราะฉะนั้นตลอดเวลาต้องบอกว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นความพยายามของจีนในการที่จะเชื่อมโยงในมิติทางเศรษฐกิจและสังคม นะกับไต้หวันและเดี๋ยวนี้เนี่ยคนไต้หวันที่เดินทางมาจีนเรื่อยๆในยุคหลังเนี่ยคนเหล่านี้มีบัตรประจำตัวเสมือนบัตรประชาชนนะ นะคือหน้าตาแพทเทิร์นอะไรเนี่ยเหมือนบัตรประชาชนจีนเลยนะครับไม่ต้องใช้หนังสือเดินทาง นะครับอันนี้อันนี้อันนี้เป็นภาพที่ผมคิดว่า สิ่งที่จีนพยายามทำให้เกิดเป็นรูปธรรมในการพยายามที่จะผนวกรวม นะครับเพราะฉะนั้นจีนจะจีนบอกว่ารอมาต้นนะ เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมาหลายร้อยปีแล้วเป็นร้อยปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะยังคงมุ่งมั่นต่อไปนะครับที่จะให้ไต้หวันกลับมา อันนี้กรณีของสหรัฐเนี่ยผมคิดว่า เอ่ออันแรกเลยคือสิ่งที่ที่น่ากังวลใจคือว่าการ การวางแผนการอ่าน ผลกระทบต่างๆของสหรัฐในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง คิว อี ก็ดีนะจนกระทั่งตอนหลังต้องมาทำ พยายามจะดึงเงินออกจากระบบนะที่เคยปั๊มลงไปเนี่ย นะอันนี้มันมันมันทำให้เกิดผลข้างเคียงค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะยิ่งในมิติเรื่องเงินเฟ้อ อันนี้สหรัฐผมคิดว่าทางเลือกเขาน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะว่า อัตราเงินเฟ้อมันขยับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลงง่ายๆนะครับเรายังพูดเรื่อง แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆอย่างเงี้ยนะครับตัวแต่สมัยก่อนเนี่ยผมเนี่ยจะชื่นชมนะครับว่าเออเราไปสหรัฐที่ใดนะสังเกตได้เลยว่า ราคาอาหารสินค้าโภคภัณฑ์ที่ ใช้ในการดำรงชีวิต นะไข่ไก่เนื้อสัตว์อะไรต่างๆเนี่ย พืชพืชผักเนี่ยราคาไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนแปลงน้อยมากคือมันสอดคล้องกับมาตรฐานการครองชีพและค่าครองชีพของผู้คนในท้องถิ่น นะครับว่าง่ายคุณเริ่มมีอาชีพ นะคุณก็จะสามารถคุณจะไม่อดอยากว่าง่ายนะคุณสามารถซื้อหาอาหารกินบริโภคได้และแสดงว่าเขาคุมเงินเฟ้อดี แต่มาในห้วงปีหลังเนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณที่ที่ขัดแย้งกัน นะครับนี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมท่านรัฐมนตรีคลังท่านเจเน็ตเยเลนบอกว่าโอ้โหนั่นนะเราอาจจะต้องปรับลดภาษีซึ่งก็นะลามไปถึงว่าเอองั้นไอ้ trade war ที่ทำกันมาสี่ปีเนี่ยอาจจะต้องหยุดละ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยผสมลงเข้ากับวิกฤตพลังงานวิกฤตอาหารอันเนื่องจาก สงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยมันอาจจะทำให้สหรัฐย่ำแย่มาก ตอนนี้เนี่ยนะผมคุยกับเพื่อนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยหลายมลรัฐ อยากจะแยกตัวเป็นอิสรภาพ
อ่า
จากสหรัฐ
ค่ะ
ผู้คนในท้องถิ่นหลายหัวเมืองรู้สึกถึงความกังวลใจ
ค่ะ
นะครับต่อนโยบายการเมืองการและเศรษฐกิจ ของรัฐบาลกลาง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาบอกว่าชีวิตของเขาเนี่ยเขาไม่เคยคิดว่ามาถึงบั้นปลายเขาก็อายุเยอะแล้วนะมาถึงบั้นปลายในช่วงนี้เขาจะต้องมาเผชิญวิกฤตลักษณะแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับและคราวนี้มันกดดันมาก
ค่ะ
นะครับมันเป็นเรียกว่าถ้าถ้าพูดศัพท์ก็คือมันมาจากด้าน supply side ด้านอุปทาน นะ
ค่ะ
ราคาพลังงานสมัยก่อนเราเคยรู้สึกตอนยุคเจ็ดสิบใช่ไหมทศวรรษเจ็ดสิบเนี่ยไอ้วิกฤตน้ำมันโลกเนี่ย นะครับสมัยนั้นเราก็อาจจะเด็กๆเห็นรถเข้าคิวเติมรอเติมน้ำมันรถน้ำมันวิ่งไปปั๊มไหนไปสถานีบริการไหนเนี่ยโอ้โหรถราก็ไปวิ่งต่อคิวกันยาวเป็นกิโลนะครับสมัยก่อนที่บ้านที่บ้านก็ทำปั๊มเพราะนั้นก็ก็จะเห็นภาพแบบนี้ในอดีตแล้วเราก็ไม่เคยคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อีก
ค่ะ
นะ
หมุนกลับมา
วันนี้วนกลับมาแล้วก็น่าสนใจคืออย่างนี้มีนักวิเคราะห์บางคน นะครับก็บอกว่าเอ้า สหรัฐและก็ ประเทศในกลุ่มพันธมิตรใน อี ยู ในยุโรปเนี่ยพยายามไปกดดัน รัสเซีย นะครับปรากฏว่ามาตรการกดดันเนี่ยมันดูท่าจะไม่ค่อยเห็นผลก็ก็เพิ่มระดับมาตรการ มากขึ้นมากขึ้น แต่รัสเซียก็ยังคงนิ่ง นะครับดูเหมือนไม่ได้รับผลกระทบ มีนักวิเคราะห์บอกว่าณขณะนี้เนี่ยรัสเซียกำลังมีรายได้เพิ่มขึ้นเกือบสองเท่า
ค่ะ
นะ จากราคาพลังงานที่มันเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาณขณะนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจจะเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าในอนาคตเอ๊ะผมมานั่งคิดต่อบอกว่าจะเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าแน่นอนรายได้ส่วนหนึ่งก็ต้องมาจากการเพิ่มปริมาณการขายถูกไหม
ค่ะ
แต่อีกส่วนหนึ่งคือ ราคาขายสิ นั่นหมายความว่าเขากำลังมองว่าจากนี้ไปเนี่ยเรามองหนึ่งร้อยยี่สิบต่อไปมันอาจจะกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เราก็อาจจะต้องพิจารณาแล้วว่าเฮ้ยถ้ามันไปถึงระดับนั้นเนี่ย เราจะต้องทำยังไงกัน นะ ในในส่วนของประเทศไทยอันนี้ก็ผมว่าเราเราต้องเราต้องเริ่มคิดและเตรียมดีๆนะครับไอ้ที่คุยกันบอกว่าต้องประหยัดต้องโน่นต้องนี่เนี่ยมันจะไม่ใช่สิ่งที่พูดลอยๆต่อไป ครับ
ไม่ใช่สิ่งที่ลอยๆจริงๆนะคะเพราะมีโอกาสรู้จักนักธุรกิจชาวพม่า หลายสิบปีแล้วเคยคุยกันเขาอยากนำน้ำมันไทยเข้าไปในพม่าปรากฏล่าสุดโทรศัพท์มาหาว่าราคาเท่าไหร่ก็รับซื้อสะท้อนว่าที่เราเห็นภาพลาวเข้าคิวซื้อน้ำมันพม่าเองก็เตรียมระดมเพราะว่าพม่าเปิดประเทศท่องเที่ยวแล้วถึงการปกครองเขายังไม่กลับสู่ภาวะปกติก็ตามมิติแบบนี้กับที่ดร.ไพจิตรท่านพูดว่าคำว่าประหยัดในยุคที่เราเคยเป็นเด็กๆมีเพลงอะไรนะน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ
ครับ
วันนี้เราไม่แน่ใจว่ามิติพวกนี้เนี่ยจะย้อนมาแรงขึ้นหรือเปล่าในวันที่ Goldman Sachs วรรณธนกิจใหญ่ของโลกเขาบอกตั้งนานแล้วว่าราคาน้ำมันจะไปแตะหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์ต่อบาร์เรล
ครับ
บางสำนักทายหนักกว่านั้นว่าสองร้อยกว่ามีคำถามผู้ฟังชาวฟ้าใสถามมาว่าราคาน้ำมันจะแพงไปแค่ไหนไม่ต้องห่วงหายห่วงเลยค่ะตราบใดที่มหาอำนาจการแย่งชิงเบอร์หนึ่งเรื่องของความมั่นคงเรื่องของราคาพลังงานและที่อาจารย์ดร.ไพจิตรพูดว่าอะไรนะรายได้ของรัสเซียจะเพิ่มขึ้นหรือแม้สะท้อนไปถึงคนในสหรัฐคนที่เป็นเพื่อนของดร.ไพจิตรว่าไม่เคยคิดมาก่อนและทำให้มลรัฐในสหรัฐอยากจะแยกตัวเป็นอิสระกฎหมายปืนก็อย่างหนึ่งเนาะเรื่องของการเหยียดเชื้อชาติก็อีกอย่างหนึ่งดูเหมือนว่าศึกไบเดนในในเมืองในประเทศก็ไม่น้อยเอาย้อนกลับมามองจีนค่ะดร.ไพจิตรคะวันนี้จีนเจอคลื่นถาโถมอะไรบ้าง
ผมคิดว่า สิ่งหนึ่งแน่นอน จีนก็ต้อง ได้วางตัวเป็นกลางนะครับเพราะก็ถูก ไว้ง่ายสหรัฐและชาติพันธมิตรรวมทั้งโลกเนี่ยจับตามองแล้วก็กดดันว่าเอ๊ะกรณีไม่ว่าจะเป็นรัสเซียยูเครนก็ดีหรือมันลามมากระทบกับเรื่องวิกฤตพลังงานวิกฤตอาหารเหล่านี้นะครับแต่ผมเนี่ยส่วนตัวมองว่าพอจีนเขานิ่งนะเขาก็พยายามที่จะ ไว้ง่ายรักษาสมดุลนะครับในภาพในเวทีโลก แล้วก็ผมคิดว่า หลายส่วนหลายวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยกระทบจีนในสัดส่วนที่น้อยกว่า กระทบประเทศอื่นๆในโลก นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าจีนเนี่ยประเมินแล้วก็เตรียมความพร้อมในลักษณะที่อาจจะเรื่องของการวิเคราะห์แล้วก็ประเมินความเสี่ยงเนี่ยเอาไว้อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเราก็จะเห็นจีนเนี่ย ได้รับผลกระทบต้องบอกว่าค่อนข้างน้อย นะครับแต่ภายในเขาเองแต่ภายในเขาเองเนี่ยเขาก็มีเรื่องของโควิดเนี่ยครับ นะครับเพราะว่าในขณะที่โลกกำลังเริ่มผ่อนคลายนะครับจีนเนี่ยยังคงคุมเข้มยังคงดำเนินนโยบายไอ้ไอ้ Dynamic Zero COVID Policy อยู่นะจะเรียกว่าเป็นนโยบายโควิดเป็นศูนย์ที่เป็นพลวัตหรืออะไรก็ตาม นะครับตรงนี้เองนะก็ทำให้จีนเนี่ยมีภาระทางการเงิน นะที่ต้องกำกับดูแล ยิ่งเราเห็นผลกระทบนะจากกรณีล็อกดาวน์ที่ เซี่ยงไฮ้แล้วก็หลายๆหัวเมืองในช่วงสองเดือนนะต่อเนื่องมาสองเดือนเนี่ย มันก็กระทบภาพใหญ่ของเศรษฐกิจค่อนข้างมาก นะครับพอตัวนะเริ่มผ่อนคลายที่เซี่ยงไฮ้ที่ปักกิ่งเพียงไม่กี่วัน นะ ช่วงข่าววันสองวันนี้เราก็เริ่มเห็นนะการ ได้ว่า ผุดตัวขึ้นนะของผู้ติดเชื้ออีกครั้งหนึ่ง นะก็เลยทำให้บางพื้นที่เนี่ยถูกล็อกดาวน์ไปผมคิดว่าภาระหนักตรงนี้นะครับคือสิ่งที่รัฐบาลจีนอาจจะคิดวางแผนแล้วก็อาจจะเผลอๆต้องทบทวนนโยบายบางอย่างในอนาคต นะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้จีนเนี่ยระบบการเมืองก็นำเศรษฐกิจนะผู้นำพูดไปแล้ว ท่านสีจิ้นผิงบอกไม่ได้นะ zero COVID ยังคงต้องดำรงอยู่เราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพนะของประชาชน นะครับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเป็นเป็นเรื่องหลักก่อนนะครับเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องรองไว้ง่าย เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ก็อาจจะต้องรอให้ผ่านไประยะหนึ่ง ไม่อย่างนั้นเหมือนกับมันมากระทบ นะครับ ในมิติเชิงการเมืองว่าเฮ้ยผู้นำพูดแล้วผ่านไปอีกเดือนสองเดือนสามเดือนนะครับผู้นำเปลี่ยนใจนะครับไม่ยอม จะไม่ปฏิบัติตามอันเนื่องจากเหตุผลบางอย่างครับอันนี้ผมว่าเป็นเป็นเป็นแรงกดดันใหญ่ครับที่กำลังเกิดขึ้น
แรงกดดันใหญ่ในมุมที่จีนเองเวลาทำอะไรก็ต่อเนื่องและจริงจัง ถ้าใครฟังการวิเคราะห์หรือการให้ความรู้ของดอกเตอร์ไพจิตร วิบูลย์ธนสาร ท่านเป็น มุมที่เรียกว่ามีมิติค่อนข้างครบในการเดินไปข้างหน้า จีน กับนโยบายเรื่องของสิ่งแวดล้อมโลกซึ่งวันนี้เราก็ได้ยินกันเยอะ พี เอ็ม สองจุดห้า การเปลี่ยนพลังงานจากฟอสซิลเป็นพลังงานสะอาด เราเห็นบทบาทของจีนบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีน รถไฟฟ้า ใช่ไหมคะที่ขับเคลื่อนโดยไม่ใช้พลังงานฟอสซิลจีนก็เป็นอันดับต้นๆประเทศไทยล่าสุดก็รู้สึกว่าจะยอดขายจากจีนนี่แหละจะมากที่สุดที่สั่งซื้อรถ อี วี กันดร.พิจิตรอยากบอกอะไรเราสัก สองสาม นาทีก่อนจะพักฟังโฆษณาเดี๋ยวจะกลับมาคุยกันต่อ
ครับประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจแต่ผมผมมองประเด็นนี้ในเชิงบวก ว่าจีนเนี่ยพยายามจะอย่างที่เราคุยกันไปว่าเขาอยากมองเขาอยากเห็นชีวิตความเป็นอยู่สุขภาพของประชาชนเขานะที่ที่มันผาสุกไว้ง่ายเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น การ พยายามเปลี่ยนแปลงนะลดการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์พยายาม ว่าง่ายสร้าง Net Zero นะครับหรือแม้กระทั่งไปสู่ Carbon Neutrality ในระยะยาวเนี่ย นะครับมันเป็นมันเป็นจุดยืนที่เช่นเดียวกันผู้นำเขามี commitment แล้วในเวที ระหว่างประเทศนะครับของของของโลก เราเราเห็นความพยายามหลายอย่าง นะครับที่ผมคิดว่าจีน นะครับมีความชัดเจนอย่างมาก ในการที่จะเดินหน้าทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้นแม้กระทั่งบางอย่างเนี่ยว่าง่ายเขาต้องยอมเจ็บอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราได้ยินข่าวใช่ไหมว่ามีวิกฤตพลังงาน นะครับที่เมืองจีนเขาบอกส่วนหนึ่งก็เพราะว่าอ๋อมันจะมีการประชุม คอป ยี่สิบหก เพราะฉะนั้นผู้นำก็เคยไปพูดแล้วปีก่อนหน้านั้นนะครับปีต่อมาจะมีการประชุมระหว่างประเทศเรื่องนี้เพื่อติดตามเรื่องนั้นเรื่องนี้เพราะฉะนั้น เอ็น ดี อาร์ ซี เขาถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับสภาพัฒน์บ้านเรานะครับเขาก็ออกระเบียบวิธีปฏิบัติเลย ยี่สิบหก ข้อว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคุณจะต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง นะครับเพื่อที่จะ ลดการปลดปล่อยคาร์บอนคาร์บอนไดออกไซด์ สู่สภาพแวดล้อม ทิศทางตรงนี้ชัดเจนเห็นไหมเขายอมเขายอมไว้ง่าย ยอมเจ็บ นะครับเพื่อจะรักษาคำมั่นนะที่ผู้นำเขาไปมีไว้กับเวทีระหว่างประเทศ นะครับซึ่งเขาก็ทำหลากหลายวิธีเดี๋ยวเดี๋ยวครึ่งสองเรามานั่งเราเรามา คุยรายละเอียดกันต่อว่า โอ้เขาทำอะไรกันยังไงบ้างแล้วเขามีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจที่ไม่ใช่แต่จะเป็นประโยชน์เฉพาะจีนนะผมว่าจะเป็นประโยชน์กับโลกนะในในระยะยาวครับ
เป็นประโยชน์กับทั้งโลกและไทยก็อยู่ในโลกใบนี้เดี๋ยวต้องกลับมาฟังกันต่อทิ้งท้ายตรงนี้ก่อนพักพักฟังโฆษณาล่าสุดมีข่าวมาจากเวียงจันทน์นะคะประเทศลาวนี่แหละเวียงจันทน์ไทม์เขารายงานว่าเวนดี้เชอร์แมนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐก็เยือนลาวเมื่อวานนี้ค่ะสิบสามมิถุนายนและสหรัฐก็จะจัดสรรเงินอีกสี่สิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าเป็นเงินไทยก็ หนึ่งจุดห้าหก พันล้านบาทสำหรับการสำรวจภาคสนามและการกำจัดวัตถุระเบิดตกค้างที่ยังไม่ระเบิดในลาวปีนี้ดูเหมือนว่า ซี แอล เอ็ม วี และเอเชียอาเซียนเราเนื้อหอมเหลือเกินสำหรับสหรัฐช่วงนี้พักสักครู่เดี๋ยวมาดูพี่จีนเขาบอกว่าพี่เบิ้มใหญ่ในเอเชียเนี่ยจะขยับทำอะไรไม่รู้ไม่ได้พักแป๊บเดียวค่ะ